สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานสูงบัลลังก์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังธนบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมไม่ใช่คนจำพวกชอบเล่านิทานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเข้าหากันนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับไม่จุ่มรักนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสภาพองค์พระนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นฐานบัลลังก์หรือบางท่านจะเรียกพิมพ์ฐานสูงนะครับเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ คราบลักนะครับสังเกตเห็นดำๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นคราบยางลักนะครับ เกาะตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับเนื้อหานี่ ก็จะฟูจะแห้ง มองดูและนวลตานะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องราคาพระเครื่องก็ดีนะครับหรือจะเป็นการโทรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับส่วนไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับเช่นเดียวกันนะครับราคาพระเครื่องนะครับ ผมเปิดบูชาราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านผู้ใหญ่ท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านก็ไปทางนั้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ ออกมาให้แนวทางนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับท่านลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ ผมแค่ออกมาให้แนวทางนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชม คิดวิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะฟู จะแห้ง จะยู่ จะยับ จะย่นนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงคลุกรักไม่จุ่มรักนะครับ คราบรักน้ำรักนะครับ ขึ้นเป็นผดเกาะกังกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เห็นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ ช่วงนี้ ของสนามออกมาเยอะนะครับ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ศึกษาให้ดีดูให้แม่นนะครับ ท่านไม่ต้องมาเชื่อผมหรือมาเช่าหาพระเครื่องผมก็ได้นะครับ ท่านลองไปศึกษาก่อนนะครับ ดูให้แน่ชัดให้แน่ใจนะครับ เงินของท่านแท้นะครับ แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละบุคคลนะครับ ผมแค่ออกมาให้แนวทางนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เนื้อหานี่จะฟู จะแห้งนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขในยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน